สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจี๊ยบเป็นและเพื่อนๆแฟนคิมิสึโนะยาบะทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้ทำการแกะโชว์นะจ๊ะแต่จะมาทำการรีวิวแบบ rerun ย้อนหลังให้กับคนที่ขี้เกียจดูแบบเป็นคลิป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 ไปนะจ๊ะคืออันนี้จะเป็นแบบรีวิวรวดเดียวเก้าตัวเลยสำหรับเก้าหางเก้าหางอะไรสำหรับเสาหลักทั้งเก้าที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมซึ่งก็พี่ก็เคยบอกว่าถ้ารีวิวครบเก้าตัวแล้วเนี่ยพี่จะเอามาทำการเออไม่ใช่เออเออใช่ใช่ใช่รีวิวคลิปเดี่ยวครบเก้าตัวแล้วเนี่ยพี่จะมาทำการรวมให้ทุกคนดูอีกทีว่าเวลามันยืนรวมกันเนี่ย มันสวยอะทุกคนมึงดูดิโคตรสวยดูดิโคตรสวยอะสวยมากทุกคนอันนี้คือแบบ สวยจริงคือภูมิใจที่แบบเก็บมาได้ครบเก้าตัวทุกคนเข้าใจปะคือแบบไอ้เหี้ยกว่าจะได้มาคือแม่งมาแบบเดือนละตัวเดือนละตัวแล้วแบบโอ้โห จนผมได้ครบอะทุกคนคือแบบ น้ำตาจะไหลอะทุกคน โอเคครับก็วันนี้จะมาทำการรีวิว rerun แล้วกันนะแต่จะไม่บอกคะแนนเพราะว่าให้ไปดูในคลิปเก่าๆว่าผมให้คะแนนไว้เท่าไหร่แล้วก็ไม่บอกว่าสวยหรือไม่สวยแต่ว่าจะให้ดูรายละเอียดโดยรวมของตัวละครนั้นๆแล้วกันนะครับผมก็แน่นอนในวันนี้พระเอกของเราทั้งเก้าคนก็จะมีมิซึรินะครับโอบาไน เคียวจูโร่นะครับผมแล้วก็กิยูนะเกียวเมชิโนบุ อุซุย <coughs> ซาเนมิ แล้วก็มุยจิโร่นั่นเองครับทุกคนโอ้โหเก้าตัวกูจำชื่อได้ยังไงเนี่ยกูจำตาจะไหล เยอะ เป็นเป็นเรื่องยากมากที่ผมจำชื่อตัวละครได้ครบเก้าตัวโดยที่กูไม่เปิด Google ก่อนนะ โอเคครับมา ทำการรีวิวตัวแรกเลยนะครับใกล้ๆนะครับผมก็โอบาไนก่อนละกันนะครับผมนี่อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับโอบาไน อันนี้จะทำการหมุนๆให้ทุกคนได้รับชมแล้วกันนะคือผมไม่มีเครื่องหมุนเพราะฉะนั้นแล้วหมุนมือ <laughs> หมุนมือแล้วก็เล็บไม่ดำนะจ๊ะเล็บไม่ดำนะโอเคนะเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> เล็บเลยไม่ดำ <laughs> เออนี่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 เป็นไงเป็นไงเออฐานฝุ่นนิดนึงฝุ่นนิดนึงโอเค เก็บในตู้นะแต่แม่งก็ยังมีฝุ่นอยู่ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่า โอเคนะสวยๆนะจ๊ะ นี่โอเคตัวแรกผ่านไปนะครับผมมาตัวที่สองก็จะเป็นมิสมิซึรินี่ครับผมนี่น่ารัก รองตรงกลางนะจ๊ะดาบเดือนะครับผมนี่ นี่ อืมอืมมือมือ อืม ถุงน่องถุงน่องนะครับ อืม ฝุ่นฝุ่นนะครับ ฝุ่น นี่เกียร์ เยี่ยมากก็ดูเกียร์ ไม่ไม่ในตู้มันมันก็ยังมีฝุ่นอยู่วะ เออผมก็ไม่เข้าใจ ต่อมาเป็นกิยูนะครับผม นี่กิยูนี่เป็นตัวแรกของเสาหลักปะวะ ตัวแรกที่เปิดเลยปะเออ ตัวแรกที่น่าจะน่าจะเป็นตัวแรก นี่ อ๋อ เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ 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 ฝุ่นอีกอะเฮ้ยเอ้ย เบื่อจริงเลย ฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับผม นี่ยังไง กูถอดฐานเลยว่ะ แม่งรีวิวถอดฐาน เออ รีวิวถอดฐานไปเลยดีกว่า แม่งเดี๋ยวก็ฝุ่นก็มาอีก กูถอดถอดออกเลยนี่ นี่ ถอดออกไปก่อน ถอดออกไปก่อน อืม นี่ โดนะคนดูอย่าโดนนะคนเข้มเย็ดเค ไฟข้างหลัง เนี่ยเดี๋ยวผมประกลับเมืองไทยได้เดี๋ยวผมหาคนแก้ดีกว่าเฮ้ยยืนได้นี่ว่ะเอ้าไม่ถอดฐานเขายืนได้เหรอวะ เอ้าเหรอกูลืมไปแล้วนะเนี่ยรีวิวไปนานมากจนลืมไปหมดแล้วอะว่าไม่ถอดฐานก็ยืนได้เหรอวะ อ่าเคียวจูโร่ผ่านไปนะครับผมมาต่อมาเป็นเคียวเมนะครับผม ทำไมฐานมึงแน่นจังวะโอ้ ไส้กรอกอีสานกระเด็นเลย ไส้กรอกอีสานกระเด็นเลยเฮ้ยเอ้ยสิ ผมชอบเส้นเลือดเกียวเมมากคือยังไงก็ชอบอ่ะแม่งแบบ เท่จัด มีน้ำตาไหมไม่มีเนาะเออจำได้ว่าไม่มีตอนรีวิวก็ไม่มี อืม อืม โคตรเฟี้ยว แล้ว background เป็นพวกแบบนะเสาหลักทั้งเก้ายืนอยู่ข้างหลังนะเสาหลักทั้งแปดยืนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เอามารีวิวทีละตัวแล้วมัน เฮ้ยแม่งฟินจริงว่ะแม่งฟินจริง คือเสียดายนะเว้ยตรงที่ว่าฐานพวกเนี้ยมันเป็นฐานดำแล้วเป็นฐานดำที่ เนี่ย พวกนี้ต้องเอาตัวเสียบลงไปไม่งั้นนะคือยืนเท่ๆรวมกันแบบไม่มีฐานดำนะโคตรเท่เลยทุกคน ต่อมาชิโนบุนะครับนี่ นี่ชอบชอบชอบตรงโบโบของสามพี่น้องมากมันสวยดี นี่ สวยนะ เออ ชินิบุชิชิโนบุ <laughs> ชิชิโนบุนี่ผมชอบเสื้อนางมากเพราะว่าผมแบบไม่รู้อ่ะมันเป็นลายเสื้อที่แบบ เรียบเรียบแต่มันมันดูสวยอ่ะชอบชอบชอบ นี่แล้วก็ขา จะสังเกตได้ว่าล็อตแรกๆอ่ะ จะทำแล้วสีเกยเยอะกว่าล็อตหลังๆเออ พวกที่ออกแรกๆก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พวกที่ออกมาหลังๆก็จะดูแบบเออเก็บงานดีหน่อยอะไรเงี้ยเออ มา อันนี้ก็ได้มุจิโร่นะครับผมมาต่อมาเป็นมุจิโร่นะครับผม นี่เอ้ยอ่า งอนิดหน่อยนะดาบมุจิโร่นะงอนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดเท่าเขาลังกาอืม นี่ผมเพิ่มนะโอเคนี่สวย ดีงามมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับผมติดตามตัว สีดำจะเห็นได้ชัดนิดนึง อ่าลงรองเท้านะจ๊ะโอเค นี่ มือมือนี่ชอบชอบตรงมือน้อนเห็นปะ มันเอามือน้อนออกมาด้วยอันนี้คือที่ชอบมากเลยนี่ สวยว่ะมันเอามือน้อนออกมาด้วยผมผมชอบตรงนี้แหละที่มันเอามือน้อนออกมานี่ต่อมาเป็น ซาเนมินะครับผม นี่เห็นปะทุกตัวแทบทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับผม น้อยตัวมากที่จะเป็นแบบเคียวเคียวจูโร่ที่แบบยืนนิ่งๆคนเดียวได้อะไรเงี้ยเออยืนแบบไม่ต้องใส่ฐานได้ แต่ก็ล้มนะเพราะว่าวันนั้นเราไม่ใส่ฐานแล้วยืนในนั้นก็ล้มในตู้นะครับผม นี่ซาเนมิ เป็นตัวที่เหมือนเป็นลูกรักอ่ะคือทำรายละเอียดดีหมดอ่ะซาเนมิอ่ะอืม ดูดิ โคตรเท่เลยซาเนมิ แต่ไม่ชอบมันอย่างเดียวคือมันมันแทงเลเทอร์โกะผมไม่ชอบอย่างเงี้ยอืม เนี่ยรายละเอียดซาเนมิเนี่ยทำดีเห็นไหม อืมเนี่ยดาบก็มีเกินนิดเดียวเอง อืม นี่ไงแจมแจม สวยนะเว้ยมันสวยอะซาเนมิคือมันสวยต้องยอมรับเลยว่าเขาทำฟิกซาเนมิได้แบบสวยมาก นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่ามันสวยมากๆนี่ เอ้ย ผู้ชายที่แบบต้องนั่งพันดาบตลอดเพราะว่า <laughs> ถ้าถ้ามึงเอาออกมาแล้วก็คือเอาออกมาเลยเข้าใจปะคือคือคือมึงจะเอาเอาเก็บเหมือนเดิมไม่ได้ละเพราะว่ามึงเอาออกมาแล้วคือมึงแบบอันไหนขาดไปแล้วก็คือมึงต้องมานั่งพันใหม่ <laughs> คือชอบพวกแบบพวกที่แบบมันมีแบบเป็นแบบอะไรวะดาบที่มันเอาผ้าพันแล้วห้อยไว้ที่หลังอ่ะ คือเวลาพวกมึงพวกมึงจะเวลาพวกมึงจะเอาไปเก็บอ่ะพวกมึงก็ต้องมานั่งพันใหม่อ่ะ <laughs> คือเหนื่อยเหมือนกันนะเออแต่อันนี้มันมีลูกน้องมันได้ลูกน้องมันพันให้ไอ้พวกไอ้พวกหนูอ่ะเออลูกน้องหนูมันอ่ะเออ มันน่าจะมี fig ลูกน้องหนูของไอเอ่ออูซุยนะ คือมันน่ารักจัดเลยนะผมชอบอะแบบเออ <laughs> ลูกน้องหนูมีกล้ามอะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย อูซุยนี่น่าจะมีร่างที่มันปล่อยผมด้วยนะผมว่าขายดีจัดเลยผมบอกเลยอะ เออ สามีแห่งชาติไอ้เหี้ย เออดิ เหี้ยคือแบบของอูซุยก็เจ๋งอะคือเนี่ยตัวหลังๆมาเห็นไหมโคตรสวยอะทำดีอะ อืม นี่เลย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ ถ้าเลือกแบบแบบ fig ที่ชอบที่สุดในในนี้เลยนะเอาแบบสามอันดับแล้วกันนะสามอันดับที่ผมชอบเลยแล้วกันนะชอบเลยอ่ะก็จะมีเอ่ออันดับสามเนี่ยต้องยกให้เกียวเม อันนี้ที่ผมชอบเป็นอันดับสามนะของเกียวเม นะครับผมต่อมาผมจะชอบเป็นเอ่อนี่ซาเนมิซาเนมิคืออันดับอันดับสองนะครับผมซาเนมิคืออันดับสองที่ผมชอบส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยคืออูซุยเพราะว่าเป็นฉันชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยแล้วก็ fig ที่ทำออกมามันก็ทำดีด้วยของอูซุยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยชอบสามตัวนี้นะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปคลิปคลิปต่อไปนะครับพี่จะทำการรีวิวโดยการจับฉลากในกรงล้อนี้นะครับผมกรงล้อจับฉลากเหรอ <laughs> เออในการจับฉลากของกรงกรงล้อนี้คือพี่ทำเอ่อไลฟ์สดเพื่อเอ่ออะไรนะ ติด หมายเลขไว้แล้วคือพี่จะหมุนจากเครื่องนี้แล้วถ้าออกมาเป็นหมายเลขอะไรพี่ก็จะเอาตัวนั้นมารีวิวในคลิปนั้นๆนะจ๊ะโอเคก็ไปจริงแล้วครับตรงนี้ไม่มีขนาดนี้ ไปจริงแล้วครับทุกคน อรุณสวัสดิ์นะครับกูเพิ่งตื่นไงก็ต้องอรุณสวัสดิ์เนาะ <laughs>